เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus เปิดบัญชีออนไลน์ผ่าน Application ASP Fund ง่ายๆ ด้วยการยืนยันตัวตนผ่าน NDID ดาวน์โหลด Application ผ่านช่องทาง App Store และ Play Store สำหรับลูกค้าใหม่ เปิดบัญชีเลือกที่เมนู พอร์ต และเลือกเปิดบัญชี เลือกประเภทบัญชีเป็นกองทุนรวม บันทึกและยืนยัน ขั้นตอนที่ หนึ่ง กรอกรายละเอียด พร้อมตั้งรหัสผ่าน ขั้นตอนที่ สอง ยืนยันตัวตนผ่าน NDID อ่านเงื่อนไขและข้อตกลง เลือกผู้ให้บริการ ยืนยันตัวตน คลิกเพื่อเข้าไปทำรายการในยืนยัน NDID ผ่าน Application Mobile Banking ของธนาคารที่เลือกให้เสร็จสมบูรณ์ภายในเวลา หกสิบ นาที จากนั้นเข้ามาที่ Application ASP Fund เพื่อตรวจสอบคุณสมบัติและทำรายการต่อ ขั้นตอนที่ สาม กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน ขั้นตอนที่ สี่ ทำแบบประเมินความเสี่ยง ศึกษาข้อกำหนดและเงื่อนไข ขั้นตอนที่ ห้า อัปโหลดเอกสารและยืนยัน หากเปิดสำเร็จ ท่านจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการเปิดบัญชีสำเร็จ ASP Fund ยังมีฟีเจอร์เด่น อัปเดตข่าวสาร ทันเหตุการณ์ทั่วโลก ลงทุนง่ายด้วยแพ็กเกจการลงทุน กองทุนแนะนำ แผนประหยัดภาษี ดูพอร์ตการลงทุนได้ทุกที่ สามารถเลือกติดดาวกองทุนที่สนใจ ไม่พลาดจังหวะการลงทุนจาก NAV Alert สะดวกด้วยการซื้อขายและสับเปลี่ยนในที่เดียว ซื้อกองทุนง่ายผ่าน Application ASP Fund สแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลด